สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Peter Boat นะครับมาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ 6 เมษายน 2564 นะครับมาดูข่าวลือกันหน่อยดีกว่านะครับบอกว่าเชลซีไปปิดดีลกับวันเดอร์คิดบราซิลรายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงหรือไม่จริงแล้วก็มีเรื่องอนาคตของแทมมี่เอบราแฮมที่ไม่แน่นอนครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจด้วยนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับยาถ่าย123ครับแก้ถ่ายท้องผูกนะครับขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้นะครับแล้วก็มียาธาตุจำทองครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันดีกว่าที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคู่นี้ไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกไปเยือนวูฟแฮมตันตอนแรกก็คิดว่าวูฟเล่นในบ้านมักจะทำผลงานดีเวลาเจอกับทีมแกร่งๆแต่สุดท้าย หยุดความโหดของมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดไม่ได้ครับโซโล่ไปยิงแบบโคตรสวยเลยครับเวสต์แฮมนำไปก่อน 3-0 เลยนะจากเจสซี่ลินการ์ดปาโบลฟอร์นาลส์แล้วก็จารอดโบเวนส์นะครับส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยมายิงคืนได้จากเดนดองเกอร์แล้วก็ฟาบิโอซิลวาแต่ก็ไม่ทันครับจบเกมเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกไปชนะวูฟ 3-2 นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันอันนี้เขายังชั่วหน่อยครับเสมอกับคริสตัลพาเลส 1-1 ต้องขอบคุณมหาเทพมิชี่บาชัวยี่ครับยิงตีเสมอช่วงท้ายไม่งั้นเอเวอร์ตันเก็บ3แต้มสำคัญไปแล้วนะครับตารางคะแนนตอนนี้ครับต้องบอกว่าเชลซีไม่สู้ดีครับโดนเวสต์แฮมแซงขึ้นไปอยู่อันดับ4ครับเรามี51เวสต์แฮม52แล้วก็สเปอร์ลิเวอร์พูลตามหลังเรา2แต้มเอเวอร์ตันตามหลังเรา4แต้มแต่ว่าเขาแข่งน้อยกว่าเรานัดหนึ่งเท่าที่ดูตอนนี้นะครับ ทีมที่เชลซีต้องแข่งด้วยเอาแบบจริงๆจังๆเลยนะครับก็วิลล่าก็ยังตัดไม่ได้นะก็ยังตัดไม่ได้แต่ผมว่าภาษีของเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลสเปอร์เชลซีเวสต์แฮมพวกเนี้ยสู้เพื่อศึก top four กันสนุกครับก็เราพลาดไปแล้วก็คือพลาดไปทำอะไรไม่ได้ครับนอกเหนือจาก กลับมาสู้กันต่อครับโปรแกรม8นัดสุดท้ายตาม1แต้มยังมีความเป็นไปได้อยู่ก็สู้ๆนะครับเชลซีนะครับ จากผลบอลนะครับไปดูกันที่เรื่องของแทมมี่เอบราแฮมกันดีกว่านะครับเป็นรายงานจากแมตต์ลอนักข่าวดังของเทเลกราฟนะครับแมตต์ลอเขารายงานบอกว่าแทมมี่เนี่ยกำลังกลัวว่าความฝันที่จะได้เล่นยูโร 2021 กับทีมชาติอังกฤษมันจะต้องพังทลายครับหลังจากในยุคของโทมัสทูเคิล ได้รับโอกาสน้อยมาก ตอนนี้หายเจ็บแล้วแต่ก็ไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ เพื่อนร่วมทีมก็งงตาแตกเลยครับว่าทำไมเป็นแบบนี้ คือท่อนนี้ทั้งเทเลกราฟแล้วก็แอตเลติกรายงานตรงกันนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมต่างงงกันหมดแค่ว่าทำไมแม้แต่ตัวสำรองแทมมี่ก็ไม่มีชื่อนะครับแทมมี่ตอนนี้นะครับยิงไปแล้วทุกรายการ 12 ประตูแล้วก็มี 4 แอสซิสต์ถือว่าทำสถิติโอเคเลย แต่อย่างไรก็ตามครับปัญหาตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่องไม่เข้าแผนนะครับเพราะว่ากรณีของติโมแวร์เนอร์ไคฮาแวร์ตซ์โอลิวิเยชิรูพวกนี้ไปเล่นทีมชาติมาหมดเลย ร่างกายก็อ่อนล้า แต่ได้เล่นในนัดล่าสุดตัวจริงบ้างสำรองบ้าง ส่วนแทมมี่ร่างกายฟิตเต็มร้อยแล้วครับเพราะว่าซ้อมมาทั้งสัปดาห์ไม่ได้เตะทีมชาติแต่ไม่ได้ลงเล่นนะครับ ปัจจุบันครับแทมมี่เหลือสัญญา 2 ปี แล้วก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้ยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ มีหลายทีมในอังกฤษแล้วก็ต่างประเทศจับตาสถานการณ์อยู่ โดยทีมในอังกฤษเนี่ยมีชื่อของเลสเตอร์ซิตี้โผล่มาด้วยพอพูดถึงเลสเตอร์มันพอมองเห็นภาพอยู่เหมือนกันนะครับไปแทนเจมี่วาร์ดี้ในอนาคตที่เริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับซึ่งแมตต์ลอบอกว่าแทมมี่ยังพอมีเวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับเพื่อกลับไปติดทีมชาติอังกฤษให้ได้ แต่ก็เข้าใจนะครับที่หลายครั้งพอให้โอกาสแทมมี่เจ้าตัวมักจะทำได้ไม่ดีในยุคทูเคิลครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออก อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดแมตต์ลอแสดงความเห็นนะครับที่ผ่านมาคือเชิงรายงานถูกป่ะแต่พารากราฟสุดท้ายเขาแสดงความเห็นบอกว่าถ้าเชลซีเคยสนใจเดแคลนไรซ์ที่เป็นเด็กเก่าค่าตัว100ล้านปอนด์แล้วก็เคยสนใจโรเมลูลูกากูซึ่งเป็นเด็กเก่าของเราเหมือนกันและทั้งคู่เนี่ยค่าตัวมหาศาลเนี่ยดังนั้นเขาก็แอบเชียร์ว่าโทมัสทูเคิลน่าจะลองให้โอกาสแทมมี่ดูสักเล็กน้อยครับถ้าไม่อยากเสียบรรดาอดีตนักเตะเหมือนที่ผ่านมาเดี๋ยวจะมารู้สึกเสียดายเดแคลนไรซ์ลูกากูแล้วก็อยากได้กลับเสียดายเควินเดบรอยเสียดายโมฮัมเหม็ดซาลาห์อารมณ์ลักษณะแบบนี้นะครับก็ติดตามกันต่อครับผมดูแล้ว อนาคตของแทมมี่มันขึ้นอยู่กับว่าเชลซีจะ ถ้าซีซั่นนี้ผมว่าก็อยู่ที่การฝึกซ้อมล้วนๆแต่กับซีซั่นหน้าเนี่ยอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หรือโรเมลูลูกากูหรือเปล่าถ้าได้คนใดคนหนึ่งผมว่าแทมมี่มีโอกาสย้ายสูงมากครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้และเชลซีต้องรั้งทั้งแทมมี่รั้งชิรูไว้เล่นกับแวร์เนอร์กับไคฮาแวร์ตซ์ แบบนี้เขาก็อาจจะอยู่ต่อก็ได้เพราะว่าไม่มีคนใหม่เข้ามาแย่งตำแหน่งแต่ถ้ามีขึ้นมาโอกาสย้ายก็สูงเหมือนกันนะครับทีนี้ครับพอวันนี้กระแสข่าวว่าเฮ้ยทำไมเล่นก็ไม่ได้ถึงกับแบบน่ารังเกียจมากแต่ว่าทำไม ไม่ได้โอกาสเลยนะครับสำหรับแทมมี่เอบราแฮมหลายคนก็น่าเห็นใจนะครับเห็นใจตัวเขาเหมือนกันอย่างเช่น Account Expected Chelsea นะครับเขาก็ลงสถิติเลยนะครับว่าถ้านับดาวยิงอายุต่ำกว่า 23 ปีแทมมี่คือคนที่มีส่วนกับประตูมากที่สุดเลยนะครับ 107 ประตูเท่ากับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เลยนะครับรองลงมาเป็นเลาตาโร มาร์ติเนส โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน ลูก้า โยวิช ยูเซฟ เอนเนซิรี แล้วก็ชูอาเฟลิกซ์นะครับก็จะเห็นเลยว่าแทมมี่ค่อนข้าง underrate ครับและแทมมี่มาโพสต์ขอบคุณด้วยครับมา reply มาตอบโพสต์เนี่ยว่าขอบคุณนะครับแบบเหมือนกับอารมณ์แบบเห็นค่าในตัวเขานะครับก็นานาจิตตังครับสำหรับแทมมี่คือโดยส่วนตัวผมว่าผมกลัวจะรู้สึกเสียดายเหมือนพวกเดแคนไรส์เหมือนลูกากูซาร่าเดอบรอยเหมือนกันนะอันนี้ยอมรับเลยแต่ถ้าเกิดถามว่าแปลกใจไหมที่ปัจจุบันเขาไม่ได้เป็นตัวจริงผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่แปลกใจครับเพราะว่าในยุคของแลมพาร์ดได้เล่นแล้วก็มียิงต่อเนื่องแต่ในยุคของทูเคิลอ่ะบางนัดเล่นไม่ดีและทูเคิลเปลี่ยนช่วงพักครึ่งเลยครับ ถ้าใครจำกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วอ่ะผมว่าชิรู หรือไคฮาแวร์ตซ์ถ้านับการเป็นกองหน้านะครับฟอร์มดูดีกว่าแทมมี่นะครับในยุคของโทมัสทูเคิลผมเลยเข้าใจมุมของทูเคิลบ้างเหมือนกันแต่ก็แอบเข้าใจมุมของแทมมี่ตรงที่ว่าอย่างน้อยๆมันก็น่าจะมีแบบ มีชื่อเป็นตัวสำรองสักหน่อยได้โอกาสลงเล่นบ้างสักหน่อยนะครับก็ดูกันต่อไปครับสำหรับอนาคตของแทมมี่นะครับผมก็ไม่อยากให้ไปด่าเด็กคนนี้เยอะครับยังไงเขาก็เป็นเด็กปั้นเราอะถูกปะแล้วเขาก็ยิงไป12ลูกเขาก็ช่วยเหลือทีมมาเยอะนะครับก็ให้กำลังใจแทนที่จะด่าดีกว่านะครับ จากเรื่องของแทมมี่นะครับไปต่อกันที่ เรื่องของวงในสโมสรละกันนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเชลซีแพ้เวสต์บอมแบบสยดสยองนะครับใช้คำนี้ได้เลยครับ 2-5 นะครับ ไซมอนจอห์นสันครับของ The Athletic UK ครับเขาบอกว่าเขาได้รับรายงานจากแหล่งข่าวมานะครับว่าหลังจบเกมที่แพ้เวสต์บอม 2-5 ในห้องแต่งตัวเชลซีเต็มไปด้วยความโกรธครับนักเตะหลายคนพูดคุยกันอย่างดุเดือดเลยว่าเฮ้ยพลาดได้ยังไงว่าลักษณะแบบนี้นะครับทูเคิลเองก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเปิดใจพูดกันตรงๆแต่ก็ต้องสงบสติอารมณ์และบอกให้ทุกคนใจเย็นซึ่งแน่นอนว่าณ moment นั้นมันทำใจให้เย็นยากอยู่เหมือนกัน แหล่งข่าวยังบอกกับแอตเลติกอีกนะครับว่าทูเคิลพยายามเปิดวิดีโอข้อผิดพลาดให้นักเตะดูมากมายแต่ว่าไม่ได้มีนักเตะคนไหนได้รับเชิญให้ออกไปแสดงความเห็นเลยนะครับนักเตะกลุ่มนี้นั่งฟังแบบเงียบๆครับ feel แบบหลายคนก็กลัวช่วงโมโหของโทมัสทูเคิลเหมือนกันนะครับ ส่วนกรณีของเกป้านะครับกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับที่ทะเลาะกันเขาก็ยืนยันว่าเกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวสำรองในนัดล่าสุดแถมมีปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีตั้งแต่ระหว่างเกมแล้วเขาบอกแบบนี้นะครับอาจจะมีปากเสียงกันก่อนที่เหตุการณ์เนี่ยมันจะลามไปถึงสนามซ้อมแหล่งข่าวบอกอีกว่ารูดิเกอร์พยายามแสดงให้เห็นว่า ไม่สิเขาบอกว่าแหล่งข่าวบอกกับแอตเลติกว่ารูดิเกอร์พยายามแสดงให้เกป้าเห็นว่าใครแน่กว่ากันใครคือหัวหน้าซึ่งไอ้ moment เนี้ย เราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะแหล่งข่าวก็บอกกับทางไซมอนมาอีกที ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเกิดขึ้นโทมัสทูเคิลก็เลยไล่ให้รูดิเกอร์ออกไปสงบสติอารมณ์กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการขอโทษขอโพยกันในภายหลัง ทิ้งท้ายครับไซมอนบอกว่าถ้าอยากชนะปอร์โต้ให้ได้นะครับ ถ้าอยากชนะให้ได้ ต้องรีบลืมดราม่าทั้งหมดครับ แล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นของเราให้ได้อีกครั้งหนึ่งต้องรีบแล้วครับเชลซีจะรอไม่ได้แล้วนะครับ เตะวันพุธนี้นะครับ คืนนี้เป็นทีมอื่นเตะก่อนนะครับ คืนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น ลิเวอร์พูลเตะนะครับสำหรับ UCL คืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง คืนนี้นะครับของศึก UCL นะครับเป็นมาดริดลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ดอร์ทมุนด์ส่วนเราจะเจอกับปอร์โต้ในคืนวันพุธนะครับแล้วก็บาเยิร์นเจอกับเปแอสเชในคืนวันพุธเช่นกันนะครับ ต้องรีบคืนสติกลับมาให้เร็ว ส่วนเรื่องของการที่ทะเลาะกันนะครับ มาร์กอส อลอนโซออกมาพูดเปิดใจครับ ก็เหมือนกับยอมรับว่ามันก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะอลอนโซบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกันได้ และเมื่อเกิดขึ้นน่ะมันแสดงให้เห็นว่าทีมเนี่ยมีระดับการแข่งขันที่แบบกระหายสูงมาก passion สูงมาก เราได้เห็นกันในสนามซ้อมมันดีสำหรับทีมนะ แม้แต่ช่วงก่อนจบการฝึกซ้อมทุกอย่างก็ยังเป็นไปด้วยดี มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ครับ มันเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วในอนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นอีก สิ่งที่เราต้องทำคือคิดแง่บวกแล้วก็ก้าวต่อไป เราต้องพร้อมสำหรับเกมนัดถัดไปนะครับ ก็อลอนโซออกมาพูดนะครับ ก็ ขอให้ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วกันครับ คือไอ้เรื่องของการทะเลาะในการฝึกซ้อมผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ตามที่สื่อบอกตามที่แมตต์ลอบอกตามที่อลอนโซบอก แต่ขอแค่อย่ามีอะไรติดค้างในระยะยาวนะครับ ไม่อยากให้มันส่งผลต่อสปิริตของทีมนะครับ มาดูกันที่ข่าวของวันเดอร์คิดบราซิลคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ชื่อว่ากาเบรียลเมนิโนนะครับ เป็นตำแหน่งกองกลางนะครับกาเบรียลเมนิโนนะครับ ผมต้องไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้แล้วกันนะครับ คือเมื่ออาทิตย์ก่อนนะมันมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นครับชื่อว่า TNT Sport เขาบอกว่าเชลซีอ่ะคือแบบเหมือนกับเตรียมยื่นข้อเสนอไปนะครับ 13 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อนักเตะรายนี้นะครับ เป็นมิดฟิลด์ของทีมพาลไมรัสทีมในลีกบราซิล แต่เมื่อ 2 วันก่อนครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาปัดครับ บอกว่ามันยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆกับเมนิโนแล้วก็เชลซีนะครับ คือนักเตะเนี่ยมีการจับตามองจากแมวมองของเชลซีก็จริงนะครับ แต่มันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ มีหลายทีมให้ความสนใจนะครับเขาก็บอกว่ายังไม่ได้บรรลุข้อตกลง อันนี้คือเมื่อ 2 วันก่อน แต่เมื่อวานนี้ครับมันมีมาใหม่ครับจากปาโกเบลมอนเต้นะครับ แล้วผมไปดูโปรไฟล์ของนักข่าวคนนี้มา เขาเป็นนักข่าวจากสื่อท้องถิ่นของพาลไมรัสเลยนะครับ มองข้ามไม่ได้เหมือนกัน คือเขาก็บอกว่า มันเรียบร้อยแล้วครับคือก็บอกกาเบรียลเมนิโนเป็นนักเตะของเชลซีแล้วในฐานะแบบเหมือนกับของพาลเมรัสก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่แบบต้องเสียนักเตะไปคือไหมครับแต่เขาบอกว่ามันคือเรื่องจริง นักข่าวคนนี้นะครับปาโก้เบลมอนเต้ครับบอกว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็มีคนโพสต์ถึงเรื่องนี้ในโซเชียลเยอะเขาก็กดรีทวีตกันเพียบเลยนะครับอย่างเช่น Chelsea X Sector TV โพสต์ไป Menino is a Chelsea player นะครับเขาก็กดรีทวีตไปใครโพสต์เกี่ยวกับนักเตะคนนี้แกก็รีทวีตกันกระจุยละนะครับก็ที่ผมใช้คำว่าลือเพราะอะไรคือเพราะผมยังไม่ค่อยรู้กิตติศัพท์หรือว่าความน่าเชื่อถือของนักข่าวคนนี้ครับปาโก้เบลมอนเต้แต่ผมก็จะไม่มองข้ามนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักข่าวท้องถิ่นของพาลเมรัสเลยก็อาจจะมีข้อมูลวงในอะไรมาที่บางทีโรมาโน่แม่นสุดอยู่แล้วครับในเรื่องของการเป็น tier หนึ่งแต่บางทีถ้ามันเป็นเรื่องวงในเฉพาะทางจริงๆอ่ะเราก็มองข้ามพวกนักข่าวท้องถิ่นไม่ได้นะครับอย่ามองข้ามแต่อย่าเพิ่งเชื่อ 100% ผมใช้คำว่าฟังหูไว้หูก่อนละกันเกี่ยวกับดีลของกาเบรียลเมนิโนทีนี้ครับหลายคนถามเข้ามาว่า สไตล์เป็นยังไง เขาคือใครทำไมเชลซีถึงสนใจผมไปหาคำตอบมาให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของกาเบรียลเมนิโนครับเว็บไซต์ 90 มิลเขารวบรวมข้อมูลมาฝากนะครับ อย่างแรกเลยเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับนอกจากมิดฟิลด์ยังเล่นเป็นแบ็คขวากับวิงแบ็คขวาได้ด้วย อย่างต่อมาครับกุสตาโว นาบินเกอร์ครับอดีตโค้ชของเขาเคยบอกว่าเมื่อตอนปี 2013 ตัวเมนิโนเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟแต่ผมเปลี่ยนตำแหน่งของเขาเพราะว่าด้วยส่วนสูงด้วยนะครับแล้วก็เขาชอบเติมขึ้นหน้าก็เลยคิดว่าเล่นเป็นมิดฟิลด์น่าจะ work กว่านาบินเกอร์ยังบอกอีกว่าเคยเปิดวิดีโอของยาย่าตูเร่ครับให้กับนักเตะคนนี้ดูนะครับเพื่อเล่นเป็น box to box แบบเต็มตัวไปเลยแต่อย่างไรก็ตามครับพอขึ้นมาเล่นจริงๆเหมือนกับเมนิโนดูจะแบบชอบเกมรับมากกว่าทำให้ในบราซิลเนี่ยโดนเอาไปเปรียบเทียบว่าสไตล์คล้ายๆกับโจโชคิมมิชของทีมชาติเยอรมันแล้วก็เดนิเอล อเวสนะครับเป็นแบ็คขวาเขาบอกว่าชอบดูมิดฟิลด์หลายคนเล่นด้วยครับหนึ่งในนั้นคือคาเซมิโร่ครับของเรอัลมาดริดนะครับก็เป็นกองกลางตัวรับนะครับแล้วก็แม้ตอนนี้จะเป็นมิดฟิลด์ครับแต่ว่าติเต้ครับเทรนเนอร์ทีมชาติบราซิลชุดใหญ่มองเป็นตัวแทนของเดนิเอล อเวสเลยครับเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วแต่ยังไม่ได้เอาลงเล่นนะครับแล้วก็บอกว่าเมนิโนมีสไตล์คล้ายกับดานิเอล อเวสด้วยสรุปแล้วตกลงจะเป็นกองกลางตัวรับหรือจะเป็นแบ็คขวาดีนะครับแต่เขาบอกว่านักเตะคนนี้นะครับเป็นกูรูเรื่องการเตะมุมนะครับเตะมุมแม่นนะครับหลายครั้งทำแอสซิสต์หรือว่าสร้างโอกาสได้จากลูกเตะมุมนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆแล้วก็สไตล์การเล่นคร่าวๆเล่นเป็นมิดฟิลด์กับแบ็คขวาได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเชลซี จะไปซื้อมาจริงๆหรือเปล่านะครับพวกดาวรุ่งบราซิลเพราะอย่างเช่นตอนถ้าย้อนกลับไปตอนที่เชลซีมีข่าวกับลูคัส เปียซอนตอนนั้นพวกสื่อดังๆของฝั่งยุโรปก็ยังไม่ได้เล่นเยอะครับแต่ว่าสื่อท้องถิ่นน่ะเล่นข่าวนักเตะคนนี้เยอะและเชลซีก็ไปได้มาจริงๆผมถึงบอกว่าฟังหูไว้หูครับอย่าเพิ่งเชื่อ 100% แต่ก็อย่าเพิ่งมองว่าเป็นลือ 100% เกี่ยวกับมิดฟิลด์คนนี้ครับเดี๋ยวรอดูกันว่าเชลซีจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งครับทั้งยาถ่าย123นะครับแล้วก็ยาท่าจอมทองนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย